สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกรกฎ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปประจำเดือนมีนาคม 2568 นะคะ ไปดูกันว่าจักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณค่ะ ความรักการงานการเงินนะคะ สุขภาพนะคะ ก็ก่อนที่จะไปเปิดไพ่กันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบในเรื่องของความหอมแม่หมอขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะ ช่องของแม่หมอก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับน้ำหอมที่มีคุณภาพนะคะ วันนี้ขอนำเสนอนะคะ ใครที่ชื่นชอบกลิ่นธรรมชาติ กลิ่นความหอมของดอกไม้ไทยๆแบบมะลินะคะ คุณสามารถที่จะใช้เป็นน้ำหอมประจำตัว ใช้ฉีดห้องพระหิ้งพระบูชาพระได้นะคะ ความหอมนะคะเสมือนคุณยืนอยู่ในดงมะลินะคะ เป็นร้อยร้อยไร่แบบนั้นเลยค่ะ เป็นสวนใหญ่ๆเลยนะคะ หอมสดชื่นแบบนั้นเลย การันตีได้นะคะ คุณภาพระดับพรีเมียมค่ะ ราคาคุณก็ยังจับต้องได้นะคะ100 ml เพียง 799 บาทเท่านั้น แล้วก็ยังมีหลายๆกลิ่นนะคะ ที่คุณสามารถเลือกได้ รายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปแล้วค่ะ สามารถกดลงไปดูได้นะ ถ้าใครสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นดอกปีบนะคะ หรือกาสลองค่ะ ไม้กฤษณา หรือจะเป็นชาขาว ชาเขียว กลิ่นกุหลาบ โอ้เยอะแยะมากมายนะคะ ลองดูค่ะ ไปดูกันนะคะว่าในเดือนมีนาคมนะคะ ชาวกรกฎไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้าง ว้าว 7 เหรียญนะคะ 3 เหรียญ Freedom ค่ะ โอ้ เหรียญขึ้นเยอะแท้ เหรียญขึ้นเยอะนะคะ โอ้ 2 เหรียญ อันนี้ก็จะเป็น 5 ถ้วยนะคะ 5 เหรียญ อ่ะ 5 5 มาคู่กันเลย แล้วก็ 9 ไม้ 1 ดาบ 4 ไม้เท้าค่ะ ขอดูใต้สำรับนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นไพ่ Spirit of Wands พูดถึงในเรื่องของการเงินก่อนเลยนะคะ ชาวกรกฎในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นเดือนที่การเงินของคุณโฟลว์มากนะคะ จริงลงทุนทำอะไรไว้นะคะ ไม่ว่าจะลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ โอ้โห มันเป็นเงินเป็นทองขึ้นมาให้คุณเนี่ยใจฟูเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าการขาย การเจรจา การเป็นนายหน้า เป็นตัวแทน เป็นตัวกลาง อะไรก็แล้วแต่นะคะ บอกได้เลยว่าประสบความสำเร็จนะคะ เลิศเลอ perfect คำพูดคำเจรจาของคุณเนี่ยเป็นเงินเป็นทองนะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ทำงานประจำแล้วอยากหางานเสริม เรื่องของการค้าการขายเป็นนายหน้า ไม่ต้องไปลงทุนทำอะไรเลย ไปเป็นนายหน้า นะคะไม่ว่าจะเป็นที่ดินอสังหาเยอะแยะไปหมดเลยที่คุณสามารถจับเอามานะคะเพื่อ ได้รับส่วนต่างคือจริงๆพอไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ย มันคือวิถีทางนั้นอยู่แล้วหรือคุณจะค้าขายก็ได้แต่จริงๆแม่หมอก็อาจจะไม่ได้อยากให้คุณเนี่ย ในเรื่องของการลงทุนสักเท่าไหร่แต่ถ้าคุณอยากจะลงทุนทำของคุณเองก็ในเรื่องของการค้าการขายก็ได้นะคุณก็สามารถที่จะค้าขายได้นะคะ9เหรียญ2เหรียญช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่คุณเนี่ยเงินโฟลว์มากอิสระทางการเงินรู้สึกเหมือนกับว่าบางทีเนี่ยเราอยากได้สิ่งนั้นเราอยากได้สิ่งนี้เราต้องอดเราต้องออมเราต้องแบบ อดทนรอคอยรอเวลาในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นเดือนที่คุณสามารถซื้อสินค้าเปย์ตัวเองเงินเก็บหรือใดๆก็แล้วแต่มันเป็นช่วงจังหวะชีวิตนะคะมันเป็นช่วงจังหวะชีวิตถ้าสมมุติว่าได้เงินมาก็แบ่งเก็บมั่งอาจจะเปย์ตัวเองให้รางวัลชีวิตตัวเองนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเอาเป็นว่าภาพรวมทางด้านการเงินการทองของคุณเนี่ยดีเลิศประเสริฐศรีนะคะ มีไพ่5เหรียญขึ้นมาใบหนึ่งเนี่ย แม่หมอมองว่าจากไพ่5เหรียญตรงนี้ กับไพ่ที่ขึ้นมาเรื่องการเงินการทองตรงนี้คุณจะหลุดพ้นจากอุปสรรคที่คุณติดขัดทางด้านการเงิน ไม่ได้มองว่าไพ่5เหรียญก็ไม่ได้มองว่าคุณยากจนข้นแค้นหรืออะไรนะ บางคนเนี่ยทำธุรกิจ เป็นหลักล้าน10ล้าน20 30ล้านเป็นร้อยล้านแต่บางทีจังหวะที่มันติดจังหวะที่มันไม่คล่องมีไหมมีมันก็จะรู้สึกเหมือนไม่ว่าจะมีเงินเท่าไหร่เวลาธุรกิจมันติดขัดการเงินมันติดขัดเนี่ยมันก็จะรู้สึกเหมือนมันไม่โฟลว์รู้สึกเหมือนโอ้โหมันติดไปหมดเลยทำยังไงนะยิ่งคนที่แบบมีภาระใหญ่ๆเนี่ยมีธุรกิจใหญ่ก็มีภาระเยอะใช่ไหมคะจะต้องจ่ายค่าสินค้าจะต้องจ่ายค่าลูกน้องนู่นนี่นั่นมันติดยิ่งกว่าคนที่ทำธุรกิจเล็กๆอีกนะยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่เลยแต่ มีนาคมนี้จะเป็นเดือนที่คุณเนี่ย ซื้อมาขายไปคือคล่องนะคล่องตัวทางด้านการเงินโหแบบลื่นไหลเลยทีเดียวเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าการเงินเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะติดขัดอะไรก็ ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะทีนี้แม่หมอเห็นในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลนะคะอาจจะไปต่างประเทศหรืออาจจะเดินทางไกลไปที่ไหนก็ได้ท่องเที่ยว adventure อาจจะเป็นการไปพักผ่อนหรืออาจจะเป็นการไป ต่างประเทศไปติดต่อในเรื่องของการซื้อการขายในเรื่องของหน้าที่การงานทุกอย่างโฟลว์นะคะคุณสามารถไปได้ แล้วก็ เจรจาในเรื่องของธุรกิจประสบความสำเร็จด้วยไม่มีอุบัติเหตุนะคะตรงจุดนี้ไม่มีอุบัติเหตุหรืออุปสรรคในเรื่องของการเดินทาง เลิศมากและ ใครที่ตอนนี้นะชาวกรกฎ สอบใครที่อยากจะเป็นทหารเป็นตำรวจ เป็น วิศวกรหรือจะทำงานทางด้านสายการบินนะคะหรืออาจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับ พวกโลจิสติกก็ได้นะคะหรือใครที่อยากจะซื้อรถ เกี่ยวกับรถลานะคะ เชื่อว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยคุณจะได้แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จด้วยที่แม่หมอพูดไปทั้งหมดเพราะว่าไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยยืนยันในเรื่องของการเฉลิมฉลองถ้าคุณอยากจะซื้อรถคุณก็จะได้ซื้อนะคะ ได้รถใหม่อะไรประมาณนี้ได้เดินทางได้สอบเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นวิศวกรเป็น นักบิน เป็นแอร์โฮสเตสใดๆก็แล้วแต่คุณก็จะสมหวังดั่งใจปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะทีนี้มองในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณเลยก็แล้วกันนะคะมาในเรื่องของ9ไม้เท้าและ4ไม้เท้าเนี่ย เหนื่อยนิดนึงนะในเดือนมีนาคมเนี่ยเหนื่อยนิดนึงแต่ถามว่าเหนื่อยแล้วถ้าคุณสู้อ่ะ หนึ่งดาบเนี่ยคือเป้าหมายเนาะเป้าหมายเนี่ยมันชัดเจนมากๆขอให้คุณลุย นะตั้งใจทำให้เต็มที่จะได้เฉลิมฉลอง กับสิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังจะเริ่มต้นหรืออะไรก็แต่ที่คุณรอคอยในเรื่องของความสำเร็จการเฉลิมฉลองหรือการเปิดร้านใหม่บางคนเนี่ย กำลังจะเปิดคาเฟ่ใหม่กำลังจะเปิดธุรกิจอะไรใหม่ๆหรือร้านอะไรเล็กๆอย่างเงี้ยคุณเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะ ได้เห็นผลงานของคุณอะได้อย่างชัดเจนนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้แม่หมอมองถึงในเรื่องของ ใครที่กำลังรู้สึกว่าอยากจะใช้ความรู้ความสามารถพิเศษหรือพรสวรรค์พิเศษ หรือประมาณว่าเรียนจบมาเนี่ยอยากจะลองวิชาอยากจะไปสมัครงานอยากจะหรือบางทีอาจจะอยากจะเรียนต่อก็ได้นะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นพรสวรรค์ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยาก จะใช้ตรงนี้เนี่ยในเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นเดือนที่คุณจะได้ มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับอะไรในตัวของคุณนั่นแหละที่คุณอยากจะทำคุณก็สามารถที่จะทำได้นะคะ คือมันเป็นภาพรวมของชีวิตอะมันเหมือนกับว่าพอมันมีความสำเร็จเกิดขึ้นมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้คุณมีแรงบันดาลใจมันทำให้คุณรู้สึกอยากจะสู้มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันมีแรงมันมีพลังที่จะไปต่อกับชีวิตเพราะบางคนแม่หมอเห็นในเรื่องของไพ่5ถ้วย ที่ผ่านมาของคุณเนี่ยคุณอาจจะล้มเหลวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักหน้าที่การงานผิดหวังในเรื่องของเพื่อนคบกันมาคบกันไปก็เทกันซะอย่างนั้นหรือมันมีอะไรที่ เป็นสาเหตุที่ทำให้มันไปต่อกันไม่ได้นะความรักก็เหมือนกันคบกันมาตั้งนานสุดท้ายแล้วก็ ไปต่อกันไม่สุดทางก็ต้องจบต้องเลิกลามันมีอะไรบางอย่างที่ไปต่อไม่ได้แล้วรู้สึกว่ามันเศร้านะรู้สึกว่าต้องทำใจรู้สึกว่าโอ้โหต้องแบบมันก็เศร้าเสียใจอะไรอาวรณ์แหละนะยิ่งในเรื่องของการเงินน่ะพยายามมาทุกวิถีทางแต่มันก็ล้มเหลวเงินทองที่ลงทุนไปมันก็เหมือนทุนหายกำไรหดแต่ว่าคุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อไงเพราะฉะนั้นในสิ่งอะไรที่มันผิดพลาดมาปุ๊บพอมันเกิดอะไรบางอย่างที่มันฟื้นตัวมาเป็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นมาโอ้ยทำอะไรมันก็ดูเหมือนสำเร็จไปหมดเงินทองที่แบบ ลงทุนไปแล้วรู้สึกเหมือนหมดหวัง จู่ๆมันก็มีผลกำไรมาจู่ๆอาจจะมีคนบอกว่าเนี่ยที่ที่คุณไปเคยบอกขายเอาไว้หรือว่าคุณเป็นนายหน้าใช่ไหมแล้วอาจจะมีใครบางคนติดต่อมาทำให้คุณเนี่ยเฮ้ยขายที่ได้แล้วคุณก็ได้เปอร์เซ็นต์มาแล้วคุณก็ได้แบบค่าคอมมิชชั่นมาสมมติว่าขายที่แปลงหนึ่งสักประมาณ 10-20 ล้านหรือประมาณเป็นหลักหลายๆล้านร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ค่านายหน้าก็กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะก็ถือว่าการเงินของคุณ flow พอมันหลุดออกจากสถานการณ์ตรงนี้ไปได้ชีวิตมันดีอ่ะมันก็เหมือนกับว่าต้องทิ้งอะไรบางอย่างที่ไปต่อไม่ได้ไว้มันก็จะมีแรงมีกำลังใจ ที่จะไปต่อก้าวต่อไปในชีวิตนะคะก็คงจะไม่มาโศกเศร้าเสียใจหรือว่าอะไรอาวรณ์อยู่กับสิ่งที่มัน ไม่สามารถที่จะไปต่อกับคุณได้ก็ต้องตัดใจที่จะต้องลุยเดี่ยวก็ต้องวางมันไว้ตรงนั้นทิ้งมันไว้ตรงนั้นประมาณนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพก็ไม่ได้เห็นว่าจะมีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะจากตรงจุดนี้ เอาเป็นในเรื่องอารมณ์และความรู้สึกก็แล้วกันนะเรื่องสุขภาพเนี่ยนะคะถ้าอารมณ์และความรู้สึกความโชคดีเกิดขึ้นความเหนื่อยอารมณ์ที่เบื่อหน่ายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่รู้สึกว่ามันติดขัดมันก็จะกลายเป็นอารมณ์ดีมีแรงมีไฟมันก็จะทำให้สุขภาพร่างกายมันสดชื่นกระปรี้กระเป๋าขึ้นมาได้เช่นกันเนาะก็ไม่ได้มีอะไรนะคะโอเคการเงินการงานเนาะเลิศนะคะสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง อ่ะโทษนะคะไปดูในเรื่องของความรักเดี๋ยวแม่หมอจะไปเปิดไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณด้วยนะชาวกรกฎ ความรักเป็นยังไงคะส่วนใครที่ เป็นคนโสดแม่หมอทำคลิปคนโสดแยกไว้ให้แล้วนะคะสามารถกดเข้าไปที่ช่องแล้วก็ไปดูคลิปคนโสดได้ ความรักของคุณเป็นอย่างไร สถานการณ์ความรัก10ไม้เท้า5ถ้วย5ถ้วยแล้วก็5ถ้วยนะคะขึ้นมาเหมือนกันเลย The Fool ค่ะ5เหรียญโอ้5เหรียญกับ5เหรียญ มันอาจจะเชื่อมต่อกันนะแล้วนี้ก็เป็นไพ่8เหรียญนะคะอาจจะเชื่อมต่อกันใครที่มีปัญหาในเรื่องราวของความรักที่ไม่สามารถไปต่อกันได้อาจจะเกิดจากสถานการณ์การเงินการทองบางทีมันพอการเงินไม่ดีมันก็ทำให้ความรักเนี่ยไม่ดีนะก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันแต่แม่หมอดูจากตรงนี้แล้วนะคะมันเหมือนกับว่า10ไม้เท้าเนี่ย คุณเป็นคนที่ทุ่มเทหนักแน่นกับความรักครั้งนี้มากๆเลยนะแต่บางทีเนี่ย คนรักของคุณนะอันนี้สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักนะแต่ถ้าใครที่ฟังคลิปนี้เรื่องราวของความรักคุณยังรักกันดีมีความสุขไม่ได้มีอะไรที่มีปัญหาอุปสรรคเลยนั่นแปลว่าไม่ใช่ energy ของคุณแต่ถ้าตอนนี้ความรักของคุณกำลังรู้สึกว่าการทุ่มเทความพยายามของคุณเนี่ยมันไม่เป็นผลและเขาคนนั้นของคุณกำลังหาทิศทางใหม่ๆกำลังมีใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตกำลัง เหมือนกับหาความรักครั้งใหม่เนี่ย บางทีตัวของคุณเองเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนกับ The Fool เนาะเหมือนกับว่าโดดเดี่ยวอะเหมือนมีความรักก็เหมือนไม่มี เนาะรู้สึกว่าจะต้อง ชี้โชคชะตาชีวิตเองจะต้องเดินยังไงถ้าไม่มีเขาอะไรแบบนี้ค่ะมันเหมือนกับชีวิตเนาะ มันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับมันเป็นในเรื่องของความเข้าใจด้วยนะในขณะที่คุณติดขัดในเรื่องของการเงิน ถ้าคุณรักของคุณเขาจะ ไปหาคนใหม่ไปมีความรักอะไรใหม่ๆเนี่ยมันเหมือนกับว่า คุณเองก็อาจจะต้องกลับมาแบบเหมือนกับ สุดท้ายแล้วเราผิดเองอะเราอาจจะไม่สามารถที่จะ support เขาได้หรืออะไรได้นะคะมันก็อาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่ มันคุณจะต้องพิจารณาเอาอะในเรื่องราวของความรักแต่ถ้าสมมุติว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเขาคนนั้นของคุณได้ออกไปจากชีวิตของคุณแล้ว เพราะในเรื่องของการเงินแต่ถ้าในเดือนมีนาคมนี้8เหรียญนะคะการเงินการทองของคุณกลับมาดีแล้วคุณดูแลตัวเองได้คุณกลับมาเฉิดฉาย เหมือนกับชีวิตดีขึ้นอะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่เขาคนนั้นจะกลับมามีโอกาสเป็นไปได้แต่ชาวกรกฎ คุณก็ต้องพิจารณานะคะว่าเขากลับมาเนี่ยเป็นเพราะว่าเขารักคุณหรือเปล่าหรือว่าเขากลับมาเพราะเห็นว่าชีวิตคุณเนี่ยดี กลับมาเพื่อหวังผลประโยชน์แต่แม่หมอก็ต้องคือเหมือนยังไงอะ คนที่ยังรักอยู่อะบางครั้งก็ให้อภัยถึงแม้ว่าอาจจะรู้ว่ากลับมาเพราะมีเงินอะแต่ก็อยากให้กลับมาเพราะว่าอยากอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ฟรีวิวเลยนะคะแล้วแต่คุณจะพิจารณาเลยคนที่ เขากลับมาเนี่ยเพราะว่าบางทีคุณอาจจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วนะในเดือนมีนาคมก็พิจารณาเอานะคะว่าคุณจะโอเคไหมกับความรักแบบนี้แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดคุณมีติดขัดเรื่องการเงินอีกอันก็อาจจะเกิดขึ้นเหมือนเดิมก็ได้นะก็ต้องคิดดีๆอ่ะเดี๋ยวแม่หมอมองแนวโน้มก็แล้วกันนะคะว่าถ้าสมมติว่า คนคนนั้นที่เขาออกจากชีวิตของคุณไปแล้วเขากลับมาเนี่ยเขากลับมาเพราะอะไรเขารักคุณไหมอันนี้ให้คุณพิจารณาเอานะคะไม่ได้ไป แบบว่าเฮ้ยคุณไม่ดีเลยคุณอย่าไปเอาเขากลับมานะก็ไม่ใช่เพราะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของคุณคุณก็พิจารณาเอา คนเนี้ยเขารักคุณไหม คนที่ออกจากชีวิตของคุณไปแล้วแล้ววันหนึ่งถ้าเขาจะกลับมาเพราะว่าคุณมั่งคั่งเขารักคุณไหม The Moon The Emperor 6 ดาบ ราชินีดาบ 9 ไม้เท้า จริงๆก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีไพ่ความรักขึ้นมาสักเท่าไหร่นะคะเพียงแต่ว่าโอเคถ้าเราดูจากพลังงานใต้สำรับอาจได้ไพ่สเตรงเขาอาจจะอยากเอาชนะคุณเขาก็คือห่วงคุณไม่อยากให้คุณไป คือเขาอาจจะรู้ก็ได้ว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีถ้าสมมติคุณไปมีความรักครั้งใหม่คนที่เข้ามาแทนที่เขาคุณอาจจะเปย์เขาคุณอาจจะ เคยให้อะไรดีๆกับเขาแล้วเขาก็อาจจะรับไม่ได้ว่าถ้าคุณจะไปให้สิ่งนั้นกับคนอื่นคือมันเป็นการหวงหรือเป็นการหวงผลประโยชน์มากกว่านี้แม่หมอขอพูดตรงๆนะเพราะบางทีการกลับมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้กลับมาแบบใสสะอาดก็ได้เพราะว่า เขาอาจจะมีใครบางคนไปแล้วก็ได้นะคะจริงๆเขาอาจจะมีใครบางคนไปแล้วแต่เขากลับมามันจะเหมือนเป็นการกลับมาแบบคลุมเครือน่ะกลับมาแบบ ก็มาป่วนในชีวิตของคุณแหละแต่ก็ไม่สามารถที่จะชัดเจนได้เพราะว่าเขาไม่เหมือนเดิมแล้วเขาไม่มีคนใหม่แล้วใช่ไหมคะก็ประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าตัวของคุณเองนั้นจะใช้เวลาที่ผ่านไปคุณจะพิจารณายังไงคุณจะปกป้องชีวิตของคุณ คือถึงกับชีวิตเลยเหรอคุณจะปกป้องสถานะของคุณ energy ของคุณแล้วก็มองหาความรักครั้งใหม่ไหมหรือถ้าบางทีเนี่ยนะคะในเรื่องของอันนี้8ไม้เท้า9ไม้เท้านะคะ หรือคุณจะไปแบบเหนื่อยๆแบบนี้เนาะบางครั้งถ้าคุณไม่มีสติความรักในอดีตหรือว่าความรักคนรักกลับมาเนี่ยอาจจะมาปลุกให้คุณเนี่ยรุ่มร้อนไม่มีความสุขในชีวิตทำให้คุณเสียสติไม่ใช่คุณค่ะเสียสตินะเสียสมาธินะคะในการทำงานนะในการทำงานก็ได้คือมาป่วนคุณอะแทนที่คุณจะมีสมาธิในการทำงานหน้าที่การงานคุณกำลังจะไปได้ดีเพราะฉะนั้นแม่หมอก็มองว่าใครที่มีปัญหาเรื่องนี้คนที่กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะไม่ได้กลับมาเพราะว่ารักคุณหรือว่าจะมาช่วยให้คุณเนี่ย มีเป็นกำลังใจให้คุณน่ะในเรื่องของการทำงานทำการมาอยู่เคียงข้างคุณแต่จะมาป่วนคุณให้คุณเสียสมาธิมากกว่าเพราะฉะนั้นก็จงพิจารณานะคะ เพราะการกลับมาจะไม่ชัดเจนเพียงแค่เขาอยากจะกลับมาครอบครองคุณแต่แบบไม่ชัดเจนนะคะเพราะว่ากลัวว่าคุณอาจจะไปเปย์คนอื่นอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันก็ลองดูสถานการณ์ของคุณเอานะคะว่าประมาณนี้หรือเปล่าเนาะอ่ะ ไปดูไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ คุณจะได้ไพ่อะไรบ้างนะคะชาวกรกฎ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณได้ไพ่พระสุพรรณกัลยานะคะความสวยความงามและการเสียสละคุณเป็นคนจิตใจดีนะเป็นคนจิตใจดีเป็นคนมีความเมตตานะคะคุณควรที่จะได้รับความรักที่ดีๆคู่ควรนะจริงๆเพราะที่ผ่านมาคุณอาจจะเสียสละมามากแล้วก็อยากจะให้ชีวิตนะคะเป็นไปได้ด้วยดีหรืออยากจะให้มีพลังนะคะในเรื่องอะไรก็แต่เกี่ยวกับตัวของคุณเนี่ยให้ได้เจอคนที่เห็นคุณค่าในตัวของคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่อยากเจอคนที่เห็นคุณค่าในตัวของคุณจริงๆอะไรแบบนี้ค่ะก็ลองอธิษฐานขอท่านดูนะคะ ไพ่หมายเลขหนึ่งคือการเริ่มต้นใหม่เนาะ โอ้โหพระแม่อุมาเทวีนะคะการงานความรับอำนาจบารมีใครที่อยากจะจิตใจนะคะอยากทำให้จิตใจตัวเองเข้มแข็งนะโดยเฉพาะไม่อยากที่จะกลับไปเริ่มต้นใหม่กับคนที่ใจร้ายกับคุณและก็อยากจะให้การงานเนี่ยเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีอำนาจมีบารมีช่วงนี้ก็สักการะนะคะขอพรจากพระแม่อุมาเทวีก็ได้ และ บทสวดมนต์อิติปิโสนะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมพลังงานของคุณให้ดียิ่งขึ้น บางครั้งความทุกข์ของคุณนะคะหรือความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณยังอาลัยอาวรณ์ที่คุณยังทำใจไม่ได้กับเรื่องบางเรื่อง พยายามสวดบทอิติปิโสนะ เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเองค่ะ โอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้ว สนใจน้ำหอมนะคะ คุณภาพที่สุดหอมที่สุดเลย รายละเอียดก็อยู่ใต้คลิปเช่นกันค่ะ